และทั้งตัวผมเองที่ในฐานะได้รับมอบหมายมาจากสำนักมันตลาให้มาเป็นคณะกรรมการดูแลบริหารจัดการบ้านของเราที่มันตลานะครับก็มาช่วยด้วยร่วมด้วยช่วยกันนี้ถึงแม้ว่าในเช้านี้นะครับผมก็ต้องทำการความสะอาดที่บ้านของผมเองและบรรดาพี่น้องหลายท่านเพราะช่วงนี้น้ำก็ลดลงไปมากแล้วนะครับการบริหารเราจะต้องมา
เขาเอาของบูชาด้วย
ช่วยกันดูแลไม่ว่าจะเป็นบ้านพักอาศัยของเราเราก็ต้องทำความสะอาดนะครับการเหนื่อยนั้นกว่าที่น้ำจะขึ้นมาสู่บ้านนะครับพี่น้องมันไม่เหนื่อยเท่ากับน้ำลงเพราะถ้าน้ำลงแห้งแล้วนะครับมันมีในเรื่องของดินโคลนนะครับมาสะสมอยู่ที่นะครับบ้านอาศัยของบ้านบรรดาพี่น้องถ้าหากบ้านของฉันนั้นก็เหนื่อยนิดหนึ่งนะครับเพราะเป็นชั้นมากพอประมาณและสำหรับผมนะครับก็จากการเลี้ยงการนะครับทำความสะอาดโดยเฉพาะหลานสาวก็ช่วยกันตรงนี้นะครับก็จะเดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันดูของมัสยิดนะครับผมเองก็ยินดีและดีใจแทนกระดูกของมัสยิดจอรียะแทนคณะกรรมการของมัสยิดจอรียะแทนท่านอิหม่ามและเสยะนะครับที่กระดูกของท่านอิหม่าม
ตอนนี้กำลังล้างมัสยิดกัน
ที่ปรึกษา นะครับร่วมกันจัดการตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอามานะหนึ่งก็ถือว่าเป็นอาสาหนึ่งที่เราจะร่วมกันบริหารจัดการนะครับถึงแม้ว่าหากทางท่านใหญ่มีท่านใช้สิ่งจำเป็น
ขยันนะ
ท่านก็ส่งเจ้าหน้าที่
วันนี้ขยันนะวันนี้ล้างมัสยิด
นะครับพี่น้องของท่านเป็นผู้ช่วยนะครับประจำอยู่ที่เขตของเราคือคุณสมใจนะครับ
เสื้อแดง ไอ้เสื้อแดงขยันนะนี่
รุ่งไทยและตรงนี้ต่อถึงเงินของมีทางท่านก็มาช่วยกันตรงนี้ฉะนั้นแล้วก็ดีใจนะครับทุกบาททุกตังที่บรรดาพี่น้องนำเจ้าร้อยยาชนะมาซื้อน้ำ
มึงทำไมไม่มาช่วยละไอ้ฤทธิ์
ทำงานทำความสะอาดเอง
แหมสุดยอดเลย
ทำน้อยขอให้
ไปหนีไปทำงานเฉยเลยนะมึงน่ะ
ท่านนะครับมากก็ขอให้รับประทานที่ดีนั้น
มาช่วยเลยฟลิศมึงอ่ะมาช่วยเลย
ร่วมกันทำการเพื่อร้อยยาชนะเลี้ยงบรรดาพี่น้องของเราตรงนี้นะครับผมเองแล้วก็ดีใจนะครับเห็นบรรดาพี่น้องมาร่วมกันอย่างแข็งขันนะครับกำลังของเราเราก็ตรวจสอบอย่างระยะท่านรู้ไหมว่ากำลังของเราเหลือทุกเม็ดออกจากร่างกายทุกเส้นขนทุกรูขนของเรานะครับผลเมื่อตอนนั้นเราก็ได้รับจากเราที่อันตรายอย่างแน่นอนตัวที่ว่าเราไม่ต้องใช้ปัจจัยของเราเลยเราใช้ แรงกายนะครับของเราเพื่อเราออกทุกเส้นขนของ
เออนะโอ้โหตรงนั้นน่ะดิน
ก็อย่างนี้นะครับที่จะได้จากเราที่อันตรายการยิ่งใหญ่มหาศาลนี้ก็ขอชี้แจงให้กับบรรดาพี่น้องในช่วงของการเรื่องของสิ่งที่วันนี้ พร้อมนะครับที่จะไปรับที่อบจ ก็นำในเรื่องของกองช่วยธรรมดา การของเย็นนะครับขอให้เดินทางไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโพ การพร้อมนะครับที่ไม่มีภาระที่จะเดินทางไป ในวันพรุ่งนี้
นี่มูฮันเราก็มาเห็นไหมเล่า
ถึงนอน5 โมงเช้าผมจะประสานงานกับท่านนายกรัตนคงสวัสดิ์องค์การนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัดโพ ครั้งหนึ่งว่าสะพานของเรานั้นอาจจะมีอุปสรรคในการเดินทางก็ให้
<laughs>
เราสามารถที่จะ
เยอะเลย มันเพิ่งมาถ่าย
นะครับหน้ารถยนต์นะครับ ขึ้นลงได้ง่าย
มาเป็นไรเราช่วยกัน
ขออภัย
ช่วยกันช่วยกัน
กับท่านนะครับ เจ้าอาวาสนะครับวัดยมคือหลวงพ่อโอมนะครับที่เป็นเจ้าวาดอยู่วัดยมและคณะสงฆ์ของวัดยมขอใช้สถานที่ในวันพรุ่งนี้ก็จะการของสิ่งที่ให้กับบรรดาพี่น้องชาวศรีสะเกษเพราะว่าในอดีตแล้วตอนนี้ว่าเราอยู่ที่สะพานพระเปิดวัดเราก็ใช้จุดนั้นเป็นจุดที่รับสิ่งของ จุดที่รับสิ่งที่แต่ในช่วงของปัจจุบันน้ำลดมากแล้วเราจะไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ที่สะพาน ท่านสองของเรานะครับก็จะต้องใช้สถานที่
เรากำลังล้าง ลานหน้ามัสยิด
ที่จากของท่านเป็นคนท่านเจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อ้าวนั่งซะแล้วบักอ้วน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดโตและ
เป็นไงกี่หวัง เหนื่อยไหม <laughs> ไอ้โต้ง
เพราะว่าเราเขาแจกผ้าแล้วแจกคนละ500นะ
ก็เรา มากลับก่อน เขาไปที่หลังได้ตังค์ ขอบคุณคนดู200,000 คน ที่กำลังชม <laughs> ตอนนี้มีคนเข้ามาชมประมาณ200,000 กว่าคน โน มีคนเข้ามาดูประมาณ200,000 กว่า มีคนเข้ามาดูประมาณ200,000 กว่าคน
ที่จะให้พี่น้อง เป็นไปที่ บริการ คือ ไม่มีนะตรงนี้ถ้าพี่น้องเป็นญาติน้อง อะไรที่หนังกองว่าโดยที่องค์การบริหารส่วนตำบลวัดโพเทวาที่ถึงนอกเป็นการประชาธิษฐานให้กับพี่น้องถวายคณะราษฎรโดยทั่วกัน ในขณะนี้ เราก็จะที่ ของเราเราจะเป็นของเราประชากรของชุมชนของเราก็จะดำเนินการการจัดงานนี้ก็จะเสร็จแล้วถ้าหากว่าเสร็จแล้วตรงนี้ทางแท่งนะครับเราก็คงจะย้ายสิ่งของที่เรายกไว้เข้าสู่ให้เป็นสภาพเดิมดังที่เราได้เห็นผ่านมาแล้ว
ใครละสมเตีย
เราก็พยายาม
เหนื่อย
เปิดที่เรื่องของการที่ สายนะครับก่อนที่เราจะ มาเสร็จเรียบร้อยผมเองก็จะ
พี่นุชทำงี้ <laughs> มีคนดูอยู่ประมาณ200,000 กว่าคน
เนี่ยอะไรล่ะ
เอ๊ะอ้วนแจกตังค์ ใช่ล้างทุกปีท่วมทุกปีล้างทุกปี น้ำลดแล้วก็ล้างกัน ทำความสะอาด หลังจากน้ำท่วมน้ำลดแล้วตอนนี้ก็ช่วยกันล้างมัสยิด ทำความสะอาด มีแต่ดินมีแต่โคลน
ไฟเนี่ยไม่จ่ายกันเลยมา2 เดือนแล้วเนี่ย
สามด้วย เนี่ยถึงต้องมาจ่ายแล้วเนี่ยมาตัดได้เลยตัด2 เดือน
อ๋อตอนนี้ก็น้ำกำลัง ลดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ล้างบ้านเลย บ้านยังล้างไม่ได้ตอนนี้ล้างลานหน้ามัสยิดก่อน สวัสดีจ้า คนที่เข้ามาชมประมาณ600,000 กว่าคน ขอบคุณ
ยอดหลายบาท
ขอบคุณที่เข้ามาชมประมาณ600,000 กว่าคนตอนนี้ ก็ทำความสะอาดมัสยิดหลังจากที่น้ำลดแล้ว ก็ช่วยกันทำความสะอาด บ้านของเราประเทศของเราเราต้องช่วยกัน มีอะไรต้องช่วยกันไปร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยกันทำ ช่วยกันดูแลกันต่อไป เพื่อเยาวชนรุ่นหลังๆ เพื่อเยาวชนรุ่นหลังจะได้มี นี่หลังจากน้ำท่วมแล้วเราก็ทำความสะอาดกัน เพราะว่ามีแต่ดินโคลน ทำความสะอาดเรียบร้อย นี่สมาชิกอบตเราก็มาช่วยกัน ทำความสะอาด มัสยิดของเรา จะได้ สะอาดเรียบร้อยเพราะพรุ่งนี้วันศุกร์ คนดูประมาณ 200,000 กว่าคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมที่เข้ามาดูกัน
1 ล้านแล้วค่ะ
300,000 ละ
อุ้ย
300,000 คนละ
ไวไปป่ะ มา300,000เลยโอ้ไวมาก
มีคนดูอยู่ประมาณ 300,000 กว่าคน ทำปะโอ้ขยันด้วยนี้ ดีดีดี เนี่ยดินทั้งนั้นเลยมีแต่ดิน
เอาเข้าไปก่อนเดี๋ยวตรงยังไม่พอไง
ว่าไงท่านประธาน
เดี๋ยวเขาหาว่าไม่ทำนั่งอย่างเดียวเลย
ท่านประธานประธานหญิงเป็นไงคะ
สั่งการอันนี้ก็คอยสั่งการ
เหนื่อย อะไรเอาอะไรมาขายน่ะ
ปลาหมอไม่เอาไปทำปลานี่
อ๋อ
นั่งทำที่ศาลา ไม่รู้
อันนี้ไปตาก
ฉันว่าฉันจะขูดฉันว่าจะขูด
ย่างทำปลาย่าง
จะเอาไปขายหรือเอาไปทำอะไร
เขาให้มาไปช่วยเขาทำ
อ๋อ
นี่เถียงนี่
ดีว่ะ
อันนี้ทำแล้วเดี๋ยว
ดีแล้วทำใส่เกลือไว้ตากแดด
ตะเพียนใหญ่3 ตัวเดี๋ยวต้ม
เอาไว้ตากแดด ทำใส่เกลือไป
เฮ้ยอนาคตกูกลัวจะไม่ได้กินยา เฮ้ยไลฟ์บอกด้วยสดเนี่ยเดี๋ยวเสียงดังเข้าไปเลยนะ
ไหลอยู่ไหลอยู่ ชาติทักทายคนดูหน่อยแล้ว ทักทายคนดูหน่อย ไหลสดอยู่ทักทายคนดูหน่อย ตอนนี้บังชาติกำลังถางกูโบอยู่ กูโบมีแต่หญ้า ทักทายคนดูหน่อยไลฟ์สดอยู่
ขอบคุณนะคะ
เออ ดีมาก
เครื่องสนับสนุน
เออ
ทีนะทีหลาน
เออเอาบุพูดไปสิบอกไปสิขอบคุณอะไรก็ว่าไป
เครื่องอันนี้ ขอบคุณทีนะกับครอบครัวทีหลานตัวแม่สนับสนุน น้ำมันกูซื้อเอง
<laughs> เหรอ
พูดอะไรก็ได้พูดตรงเดียว ไปสนับสนุนเลยคนที่ว่ามาทำการจะตายไปเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่พูดเดี๋ยวก่อนไลฟ์สดอยู่
พี่โอ้อย่าก็ไม่เอาฉันมา บัลลังก์ฉัน แกอย่ามั่ว
น้ำลดแล้วแต่ที่บ้านยังไม่ลดเลยที่บ้านยังล้างไม่ได้ตอนนี้สุเหร่าลดหมดแล้ว ที่สุเหร่าน้ำลดหมดแล้ว อิตาลี อิตาลีเข้ามาชมด้วย อิตาลี อิตาลีไม่ได้มาเลย
ดีบาร์เบอร์ไง ใช่ปะ
ท่านประธานเราเอาของมาเลี้ยงแล้ววันนี้ ท่านประธานเราเอาของมาเลี้ยง
ไปแล้ว ให้ไปซื้อมาแล้วก็กลับบ้าน
ขอบคุณท่านประธาน ขอบคุณทุกๆคนที่มาช่วยกันในวันนี้ ที่มาช่วยกันล้างมัสยิดในวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
จ้าของใคร
เราเนี่ยไง ครับ บอกโอนตังมาด้วย
ของฉัน เฮ้ยของฉันอยู่ไหนวะ เอออันนี้แหละของฉัน
เอาไป มึงมาสองอัน
คนดู300,000กว่าคน
ได้ยอดไลค์
ได้ยอดอ๋อเหรอ ไลค์ประมาณ 80,000 คนเข้ามาดูประมาณ 300,000 คน ยอดไลค์ 80,000 ยอดคอมเมนต์ 100,000 คน
คอมเมนต์ล้านกว่าวะเนี่ย
คอมเมนต์ล้านกว่า จ๋า นี่โตเดะของเรา มาช่วยอะไรเนี่ยนี่ พี่ม้าจันทบุรีบอกว่าสลามถึงทุกๆคน ตอนนี้กำลังช่วยกันล้างมัสยิด น้ำหลังจากน้ำลดแล้ว ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน
จะมาอีกไหม
อิตาลีไม่ได้มาเล่นน้ำก่อพระเลยปีนี้
ขวดเปล่าให้เธอ ขวดเปล่าใบนึง เคยไปเที่ยวนี่ไหม น้ำพุพัทยา
ทักทายคนดู300,000 คนหน่อย
ขอสัก4-5 แสนคนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จากมัสยิดกอดิยะบ้านเกาะพระบ้านโพหมู่ที่ 7โดยนำกรรมการครับ เป็นจิตอาสาเดี๋ยวเจอท้องสนามหลวงครับวันที่ 9 ครับ
พี่ม้าดูอยู่
วันที่ 9 เจอท้องสนามหลวงนะครับเจอกันครับแน่นอนชัดเจนจุฬาราชมนตรีให้ระเบียบ 7 อย่าง
โอเค
ไปได้ครับขอบคุณครับวัสลาม ดูฉันดูดิ
กำลังช่วยการล้างมัสยิด นำทีมโดยกินุตของเรา ช่วยกัน มือฉีดน้ำ ลอกท่อนะท่อตัน มีแต่ดินทั้งนั้นเลย มีแต่ดิน ดินทั้งนั้นเลยดูดิ
แพงอ่ะ
ทำความสะอาดโดยกินุตของเรา ช่วยกัน ตอนนี้ก็ได้ล้างเสร็จ เรียบร้อยแล้วได้เวลาพักรับประทานอาหารกัน มีเกี๊ยวทอด มาฝาก มาให้กินกัน
อร่อยป่ะถาม
ถามกีมดิทำงานอยู่เปล่า กีหรืออะไรวะสลิด <laughs> วะมัน
นิดเดียวเลยนิดเดียว ประมาณ กดไลค์กดแชร์
นี่กูโบ กูโบของเรา ตอนนี้บางชาติก็กำลัง ถางกูโบให้เรียบร้อยเพราะมีแต่หญ้าขึ้นรก
มีแตนต่อย
ชาติได้จัดการให้เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณนะกดไลค์กดแชร์สตางค์ส่งมาใน TikTok มั่งสิ
คนอยุธยาไม่ทิ้งกันพี่ม้าบอกคนอยุธยาไม่ทิ้งกัน
พ่อกูอยู่ปู่กูตาย ที่ตรงนี้ฝังโคตรกูอยู่
ยืนหยัดป้องปัตตภีเพื่อลูกหลานเลือดแหลกเลือดใจแหลกใจมาเนิ่นนานขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย ต่อถามต่อ ถามต่อไปเร็วๆ
เอา
เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ล้างสุเหร่ากันเรียบร้อยแล้ว
หมุนหมุนเลยหมุน
อ้าวโอ้โหดวงชาติ
มันฟันแหลกเลยอ่ะ
ฟันโหดอน ไม้บิดงบิดุนพังกระจายหมดเลย
มันอย่างนี้ก็ตายเดี๋ยวต้องซื้อใหม่นี่ มันงอนนั่น
เดี๋ยวขอก็ได้ไม่
แล้วแตกหลัง นี่เดี๋ยวนี่แตก
ไม้บิดุนเดินพังกระจายหมดฟันไม่รู้เรื่อง
บิดุนนั่นคือหามไป
เนี่ยไม้อะไร
เดี๋ยวนี่แตก
ไม้กีสัง พูดผิด
มันไม่ได้ใหญ่นั่น
ไม้กีสัง
เนี่ยไม่ถูกอะไรแล้วบินไปแล้ว
เอาละครับ คนสูงอายุ
บินไปแล้ว บินไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วล้างมัสยิด นี่มีลูกชิ้นมาเลี้ยงด้วยเห็นไหมเล่าเห็นไหม ใครจะกินลูกชิ้นมากินได้เลย
ไปเรื่อง
หมดแล้ว
ปากดีแดกไป ขอให้ตี
มันไม่ลง ไม่ลง ทางนี้ หมดไปแล้ว มันฟันมาอยู่สองหักตั้งห้า
ไม่
ต้องคว่ำหน้า
กินลายมือสา
หมดแล้ว
มากินลูกชิ้นหน่อย ขอชิมสักลูกดิ
ไม่ บุหรี่กองกลาง ไอ้ อีตาเขา ตาบุหรี่ผมอ่ะ โอ้ หน่อยเลยดีกว่า เฮ้ย หมก งานหมก